สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้อยู่สวนนะคะ อยู่ต้นมะม่วงค่ะ ต้นบ่ทันใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาห่อมะม่วงกันนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีกระดาษแล้วก็แม็กเย็บกระดาษนะคะ ห่อมะม่วงไว้กินค่ะ เดี๋ยวแมงมันอีกินปะเฮา นี่จ้ามะม่วง พันธุ์นี้เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้มันนะคะ ที่ซื้อมาเป็นน้ำดอกไม้มัน กินตอนมันแก่ๆ จัดๆ ก็สิมันค่ะ กินตอนสุกก็สิหวานแซ่บนะคะ อันนี้ เดี๋ยวข้อยสิเริ่มห่อต้นนี้ก่อนนะคะ จะมีอีกต้นหนึ่งเป็นพันธุ์มะม่วงมันคือกันนะคะ แต่คนละสายพันธุ์กับต้นนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาห่อแล้วจะถ่ายไม่ได้ เพราะว่าคนถ่ายยังไม่มานะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวขอไปห่อก่อนนะจ๊ะ ต้นนี้ห่อเสร็จแล้วจ้าทุกคน ต้นบ่ใหญ่นะคะ ต้นน้อยๆ หน่วยใดที่เบิ่งแล้วเป็นตาบ่รอดกะบ่ห่อนะคะ ห่อเอาแต่ลูกที่น่าจะรอด เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปจ้า นี่จ้า อีกต้นหนึ่ง พันธุ์นี้เป็นมันขุนศรีนะคะ หน่วยกะสิยาวๆ รสชาติมันอร่อยแซ่บนะคะ เดี๋ยวต้นนี้จะห่อให้ดูค่ะ คนถ่ายให้เรามาแล้ว เดี๋ยวมาใกล้ๆ ได้ไหมคะ เห็นไหม ชัดไหมเอ่ย จะเย็บเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เขาก็จะโตของเขาเอง นี่เรียบร้อยจ้า ห่อแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของเราที่เราห่อ คนอื่นห่อแบบใดบ่รู้ แต่ว่าข้อยห่อแบบนี้นะคะ ง่ายดี ถ้านางบ่รอด นางจะร่วง นางก็จะร่วงเอง เอียงลูกแม็กกะเย็บห่างๆ เอา เออ นี่ ต้นนี้เราก็ห่อเสร็จแล้วจ้า อยู่ข้างบนสูงๆ ห่อบ่ได้นะคะ เราบ่ห่อค่ะ แต่ก็หน่วยใดเป็นตาร่วงเป็นตาเน่ากะบ่ห่ออีกค่ะ นี่เสร็จแล้ว วันนี้เราก็พามาห่อมะม่วงนะคะ ไว้กินจ้า แมงอีเจาะกินปะเฮานะคะ วันนี้ก็ลากันไปส่ำนี้เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปยาวนะคะ บ๊ายบายจ้า